การเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ใช้ Google สำหรับนักเรียน การใช้งานผ่านโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนแรกลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ด้วย Gmail ที่ใช้สมัครเรียนออนไลน์กับ Waseda จากนั้นคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาบน นักเรียนจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อในกรอบนี้สำหรับการเรียนคอร์สออนไลน์ คลิกที่ปุ่มจัดการบัญชี Google เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้วให้เลือกหัวข้อ ข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นเลื่อนลงมาตรงข้อมูลพื้นฐาน คลิกที่ช่องชื่อ นักเรียนสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ได้ที่หน้านี้ โดยตรงช่องชื่อให้ใส่ชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษ และตรงช่องนามสกุลให้ใส่ชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นกดบันทึก นักเรียนสามารถเช็คการเปลี่ยนแปลงได้ โดยคลิกที่รูปโปรไฟล์ จะเห็นว่าตอนนี้ชื่อในกรอบถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว การใช้งานผ่านระบบแอปพลิเคชันใน Android และ iOS ขั้นตอนแรกไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom จากนั้นคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาบน นักเรียนจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อในกรอบนี้สำหรับการเรียนคอร์สออนไลน์ คลิกที่ปุ่มจัดการบัญชี Google เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้วให้เลือกหัวข้อ ข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นเลื่อนลงมาตรงข้อมูลพื้นฐาน คลิกที่ช่องชื่อ นักเรียนสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ได้ที่หน้านี้ โดยตรงช่องชื่อให้ใส่ชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษ และตรงช่องนามสกุลให้ใส่ชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นกดบันทึก นักเรียนสามารถเช็คการเปลี่ยนแปลงได้ โดยคลิกที่รูปโปรไฟล์ จะเห็นว่าตอนนี้ชื่อในกรอบถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว